เคล็ดลับทวีความมั่งคั่งแบบง่ายนะครับ ใครก็ตามอยากมีความมั่งคั่งในทุกๆด้านแบบยากๆ คุณก็เลือกที่จะเดินทีละขั้น แต่ถ้าใครอยากมั่งคั่งง่ายๆ ผมแนะนำข้อที่1ครับ คือคุณบอกไปเลยว่า ฉันจะไม่ค่อยๆสร้างชีวิตของฉันแล้วนะ ฉันบอกเลยว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกด้าน เวลาที่คุณเลือกว่าคุณจะค่อยๆเดินทีละขั้น คุณจะสำเร็จทีละขั้นช้าๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะสำเร็จแบบเหมือนขึ้นลิฟต์เลย ดังนั้นทีมงานผมทุกคนผมจะบอกว่าขึ้นลิฟต์ไปเลย ใครก็ตามบอกว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกด้าน ดังนั้นหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจบ ค่อยๆ สร้างความสำเร็จ เราสามารถสร้างความสำเร็จทุกด้าน หรือความมั่งคั่งทุกด้าน ถ้าบางคนบอกว่าทำไมฉันถึงมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือน เป็นเพราะความคิดคุณก่อน เพราะถ้าความคิดคุณ มองหารายได้หลักหมื่น คุณก็จะมองหางานที่ให้รายได้หลักหมื่น ในทางกลับกัน ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีรายได้หลักล้านต่อเดือน สายตาของคุณก็จะมองหาว่าไม่น่าจะมีงานไหนที่ให้ได้ คุณก็จะมองหาการลงทุน มองหาธุรกิจ หรือมองหาโอกาสต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้หลักล้าน ดังนั้นข้อ2นะครับ เงินมากมายมาหาฉัน ง่ายและเร็ว คนส่วนใหญ่บอกว่าความสำเร็จหรือความมั่งคั่งต้องค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆสำเร็จมากขึ้น ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ แต่ผมอยากจะบอกว่ามีบางคน ใช้จิตของตัวเองเนี่ย พูดคำพูดออกมาว่าการรวยมันยาก ทุกคนเห็นไหมพอเขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะพอเขาบอกว่าความรวยมันยาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เลยทำให้เงินน่ะที่มันกำลังจะไหลเข้ามาหาเขาเร็วๆเนี่ย มันช้าลง ใครก็ตามที่บอกว่าเงินมันจะต้องหา ยาก แล้วมาช้าๆ เขาก็จะเลือกงานที่ทำให้เงินมายากและช้า ส่วนผมอาจารย์บัณฑิตบอกว่าแทนที่น้องใช้เวลาเท่ากันเลย1 ปีก็จะผ่านไปเท่ากันกับคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราบอกว่าเงินมาหาฉันง่ายและเร็ว เราจะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ เครื่องมือเก่าของผมคืองานประจำ รายได้หลักหมื่นต่อเดือน แต่พอเราบอกว่า เอ๊ะ ฉันมีความคิดว่าฉันคู่ควรกับเงินที่มาง่ายและเร็ว ตาผมก็จะเริ่มเปิดมองแล้วว่า เอ๊ะ มันมีงานอะไรบ้าง หรือธุรกิจอะไรบ้างที่ทำให้เงินมาง่ายและเร็ว พอจิตเป็นนายกายก็เริ่มทำตามทันทีเลย ก็จะเริ่มมองเห็น แล้วเราก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ เราเห็นโอกาสแล้ว ดังนั้นเหมือนกันนะครับ คำที่ผมจะแนะนำก็คือ ให้ใช้คำว่า เงินมากมายมาหาฉันง่ายและเร็ว ช่วงแรกเวลาคุณพูดคำนี้คุณจะบอกว่าก็ในเมื่อฉันทำไม่ได้ ผมบอกว่าเราไม่ได้พูดถึงอดีต เรากำลังพูดถึงอนาคตที่จะถึง บางคนบอกว่า มันไม่ใช่ความจริง ผมบอกว่า อนาคตไม่มีใครเป็นความจริง อนาคตคือการตั้งเป้าหมาย ดังนั้นถ้าสมองของเราจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราไม่บอกจิตก่อนว่าสิ่งที่ฉันอยากได้คือเงินมากมายมาหาฉันง่ายและเร็ว ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมาย เราจะมองไปที่อดีตอย่างเดียว แล้วบอกว่าในเมื่ออดีตฉันมีรายได้หลักหมื่น ฉันก็จะมีรายได้หลักหมื่นตลอดไป เพราะถ้าเรามองที่อดีตอย่างเดียว มองแต่ความจริงที่เคยเกิดขึ้นแล้ว คุณจะไม่สามารถสร้างความร่ำรวยได้ ดังนั้นการสร้างความร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม คุณต้องมองไปที่อนาคต ส่วนใครก็ตามที่บอกฉันอยากประสบความสำเร็จแบบนี้ไปตลอดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใด ๆ ก็ตาม ถ้าคุณอยากจะดังตลอดไป คุณต้องวางแผนความดังไว้ ซึ่งการวางแผนความดังเนี่ยผมเรียนจากอาจารย์บัณฑิตแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนเคล็ดลับนี้วันที่ 21 พฤษภาคม แต่ถ้าคุณวางแผนว่าคุณจะดังตลอดไป คุณก็จะสามารถสร้างความดังตลอดไปได้ มีลูกศิษย์มาถามผมเยอะมากเลยในสัมมนาว่า อาจารย์ทำยังไงถึงสามารถทำงานน้อยมากเลย แต่ยังสามารถรักษาความดังไว้ได้ ผมบอกคำเดียวเลยว่าระบบ ดังนั้นผมจะบอกความลับนี้ ในวันที่ 21 พฤษภาคม ถ้าใครสนใจนะครับที่นั่งเหลือน้อยมากแล้วนะครับ เกือบเต็มแล้วนะครับ ผมจะสอน สัมมนาสดที่ชื่อว่าดังอัตโนมัติด้วย automation ดังนั้นหมายความว่าผมจะไม่ได้สอนให้คุณทำงานหนักเพื่อสร้างความดัง ผมไม่ได้สอนให้คุณทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจ แต่ผมจะสอนให้คุณสร้างระบบ เพื่อให้ความดังและธุรกิจของคุณเนี่ยมันคงอยู่อัตโนมัติ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับสัมมนานี้ปกติถ้าคุณมาเรียน สัมมนาสดนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 35,000 บาท แต่ถ้าใครสนใจผมให้ราคานี้นะครับ น่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับ VIP แถวหน้าทานข้าวกับผมด้วย มีการติดตาม 30 วัน แล้วก็ส่งคำถามถามผมได้ในกลุ่มเนี่ย 30 วันเต็มๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ อยากเข้ามาเรียนในราคาที่เบาลงหน่อยนะครับ โซน A จะไม่มีระบบการติดตาม แต่คุณสามารถมารับความรู้เดียวกันได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามอยากเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ คุณสามารถทบทวนกี่รอบก็ได้นะครับ ราคาพิเศษคือ 4,100 บาท ดังนั้นใครมา VIP ใครมาโซน A นะครับเรียนสดนะครับ จะได้คอร์สออนไลน์แถมไปด้วย อันนี้ผมแถมให้ ดังนั้นใครสนใจนะครับ รีบลงทะเบียนก่อนเต็มนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณรู้เร็ว คุณจะเหนื่อยน้อยลง แต่ถ้าคุณรู้ช้า คุณจะเหนื่อยตลอดชีวิตเหมือนผู้ประกอบการทั่วไป